สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวาชิ เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เกม Werewolf กันนะครับ Werewolf เดี๋ยวหาห้องก่อน ห้องเดิมแล้วกันครับ ห้องเดิม จอยเข้ามา เข้าห้องเดิมครับ วิ เมื่อวานครับ ผมเคยเจอหมายเลข10นะ ที่คืนนะอี อี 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 โอ้ ทำไมมันต้องแบบ ทำไมเขาต้องทำ เขียนชื่อให้มันแบบ มีบอดี้การ์ด มีบอดี้การ์ด อ๋อ บอดี้การ์ด มีบอดี้การ์ด <laughs> เอาไปสิ อันนี้คือสไน อันนี้สไนเปลี่ยนฝั่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่สไน คน ที่จะมา จัดการกับ หมาป่า แต่จะมาจัดการกับ พวกแหวนครับ พวกแหวนอะไร แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อที่ 3กันต่อ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่3กันนะครับ รอเวลาครับ รอเวลาไปเรื่อยๆ 12 แวนบอก 12 คนนี้บอก 2 กับ 7 คือไง 2 กับ 7 เป็นแวนใช่ไหม ฮะ ฮะ เดี๋ยวตาหน้าลิง2นะ ตาหน้าผมลิง2นะครับ ทุกคน <laughs> ดูกันว่าเขาจะพูดความจริงแค่ไหน ของจริงคนนี้ของจริง เฮ้ย ทำไมคลิปนี้มันไวจังอะ เนี่ย 2 นาทีอยู่เลยอะ <laughs> ตาที่แล้วเราเป็นสไนด์ <laughs> ชนะด้วย มาไปชนะด้วย ไป เดี๋ยวต่อกันอีกเกมหนึ่ง อันนี้มันจะยาวเกินไป เอ้ย มันจะสั้นเกินไปสิ ไม่ใช่ยาวเกินไป คุณลองคิดสิครับ ภายในประมาณ 3 คลิป ภายในประมาณ 3 คลิป บางคลิปก็ 4 นาที บางคลิปก็ 8 นาทีกว่า คลิปนี้จะ 2 นาทีไม่ได้ ขอสไนอีกรอบนึงได้ปะ <laughs> รู้สึกแบบสนุกอะ โอ้ ได้ด้วย ได้สไนด้วย ได้ด้วยนะครับผม ปาบ อ้าว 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 แบบเดิมเลยนี่ แบบเดิมเลย <laughs> หก หกอะไร 6 11 12 โอ้ <laughs> เจ้าเล่นบอกอย่างนี้เหรอ ทำการช่วยแกลงหนึ่ง เราจะผลักดันทุกๆอย่าง <laughs> เราจะทำการจัดการให้หมดเลย แต่ว่ามันจะใช่เหรอ ใช่เหรอ 6 11 12 เลยเนี่ยนะ ใกล้กันมากขนาดนี้มันใช่เหรอ ในการจัดการแวนมันใช่เหรอ ฮะ มันใช่เหรอ ครับ ใช่ไม่ใช่เราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าตรงก็เลือก 12 อ่ะ อ๋อ เอาเลย <laughs> ถ้าตรงต่อไปต่อมาตอนคืน 12 จัดหัวปั๊บเลย
แล้วครูมันไม่ติดต่อเขาอีก
11 ก็เป็นใช่ไหม งั้นเรา 11 ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย 12 ก็ได้ เขาร่วมมือกันนะ 11 กับ 12 ถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆก็คืออาจจะร่วมมือกันก็ได้ <laughs> สอยไปทีละหนึ่ง <laughs> ค่อยๆสอย ค่อยๆสอย
ตัวเองก็คือเธอตั้งแต่รู้สึกเลย
11 บวก 4 นะครับผม 11 บวก 4 6 บวก 9 อ้าว จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม next game เอาละครับ
ไม่แคร์เรื่องแม่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ